ยี่สิบ เรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับ IronMan ซุปเปอร์ฮีโร่มหาเศรษฐีที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เขาสำหรับแฟนๆหนังซุปเปอร์ฮีโร่คงไม่มีใครไม่รู้จักกับ IronMan อย่างแน่นอน นั่นก็เพราะหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นหนังที่พลิกประวัติศาสตร์วงการซุปเปอร์ฮีโร่เลยก็ว่าได้ และสำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับ IronMan และโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์มาให้ดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ทอม ครูซเกือบได้เป็น IronMan แล้ว แต่เขาไม่ค่อยโอเคกับบทเท่าไหร่จึงปฏิเสธ ซึ่งใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คิดภาพ IronMan เวอร์ชันทอม ครูซไม่ออกเลยทีเดียว และในขณะเดียวกันก็มีข่าวว่านิโคลัส เคจคือนักแสดงอีกคนที่เล็งบทนี้ไว้ แต่สุดท้ายก็ถูกโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ปาดหน้าเค้กไป เราเลยได้พบกับโทนี่ สตาร์คฉบับ อาร์ ดี เจ ที่กวนที่สุดในปัตตภี โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์หนักใจกับบทโทนี่ สตาร์คมาก เพราะเขาต้องเล่นบทเศรษฐีขี้เมา สร้างอาวุธสงครามต่อต้านอำนาจรัฐ แถมยังหื่นกาม แต่เป็นฮีโร่และต้องทำให้คนดูรักให้ได้ มันไม่ง่ายเลย จาวิสจริงๆแล้วมีตัวตน เขาคืออดีตพ่อบ้านตระกูลสตาร์คที่ชื่อเอ็ดวิน จาวิส ที่ทำงานให้พ่อของโทนี่ สตาร์ค โทนี่ก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของตัวเองซะเลย เมื่ออยู่ในชุด IronMan คุณจะยกของได้มากกว่า เก้าหมื่น กิโลกรัม แข็งแรงพอๆกับฮัก ดังนั้นโทนี่ สตาร์คจึงพยายามพัฒนาชุดของเขา เพื่อยกของให้ได้สัก หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัม เพื่อจะเอาชนะฮักให้ได้ ชุด IronMan ใกล้มีจริงแล้ว ภายใต้การทดลองและพัฒนาของบริษัทล็อกฮีดมาร์ติน ที่ต้องการสร้างชุดเกราะทรงพลัง เพื่อช่วยให้ทหารสามารถแบกสัมภาระหนัก เก้าสิบ กิโลกรัมได้แบบชิวๆ และเคลื่อนไหวได้ว่องไว นอกจากนี้หลายๆหน่วยงานก็ยังทดลองสร้างชุดนี้ทำให้บินได้แบบ IronMan อีกด้วย ซึ่งโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์แทบจะเป็นฮีโร่ที่แก่ที่สุด เพราะเขาอายุมีตัวเลข ห้าสิบ ปีไปแล้ว และก่อนถ่ายทำ อาร์ ดี เจ จะเข้ายิมเพื่อฟิตร่างกายถึงอาทิตย์ละ ห้า วัน และยังฝึกฝนการต่อสู้อีกสารพัด นั่นก็เพื่อต้องการให้ผลงานของหนังเรื่อง Iron Man นั้นดีที่สุด ซึ่งความเป็นโทนี่ สตาร์คสร้างมาจากฮาร์เวิร์ด ฮิลล์ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ชีวิตมีสีสันที่สุด เพราะเขาเป็นนักประดิษฐ์ นักผจญภัย เศรษฐี เสือผู้หญิง และยังเพี้ยนโคตรๆวีรกรรมอัจฉริยะของเขาคือสร้างวิทยุเองสำเร็จตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี สร้างโมไซค์ได้เองตอนอายุ สิบสาม ปี โตมาหน่อยก็คิดค้นแท่นขุดเจาะน้ำมัน และสุดท้ายก็ไปเป็นนักบิน ส่วนวีรกรรมความเพี้ยนก็เช่นกัน ไม่พอใจ service โรงแรมไหนก็ซื้อโรงแรมนั้นดื้อๆ แสงไฟจากตึกตรงข้ามส่องมาแยงตาเหรอ ซื้อตึกนั้นมา renovate ซะเลย ซึ่งใครที่อยากรู้จักฮาร์เวิร์ด ฮิลล์มากกว่านี้ ก็สามารถไปดูภาพยนตร์เรื่อง Aviator ที่ลีโอนาร์โดได้รับบทเป็นเขานี่แหละครับ ปัจจุบันลีออน มัสก์คือผู้ยกย่องว่าเป็นโทนี่ สตาร์คในชีวิตจริง เพราะเขาคือนักธุรกิจอัจฉริยะ ที่ค้นพบนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงโลกมากมาย ทั้งระบบโอนเงินออนไลน์ PayPal รถยนต์ไฟฟ้าเทสลา ก่อตั้งบริษัทผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์ซิตี้ และยังริเริ่มระบบขนส่งทางอวกาศที่เรียกว่า SpaceX อีกด้วย ซึ่งสังเกตได้ว่าแต่ละโปรเจกต์นั้นท้าทายสุดๆ แค่กล้าทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็น่าทึ่งมากแล้ว แต่นี่พี่แกเล่นทำตั้งหลายอย่าง แล้วออกมาดีทุกอย่างซะด้วย มีความโทนี่สตาร์กในตัวสูงมากจริงๆ โดยภาพยนตร์ Iron Man ใช้เวลาสร้างกว่า สิบเจ็ด ปี เพราะมัวแต่เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา ซึ่งในตอนแรก Universal Pictures จะสร้างตั้งแต่ต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ก็เปลี่ยนใจขายลิขสิทธิ์ให้กับ twentieth Century Fox แล้ว Fox ก็ขายต่อให้ New Line Cinema จนสุดท้าย Marvel Studio รำคาญ เลยตัดสินใจสร้างเองซะ แล้วก็ปังเวอร์ชันอลังการอย่างที่เห็นกัน ซึ่งผู้กำกับจะบอกบรรดานักแสดงประกอบว่า เรากำลังเล่นฉากในความฝัน เวลาถ่ายฉากสำคัญสำคัญ เพื่อไม่ให้ใครเอาเนื้อหาในฉากนั้นๆไป spoil ซึ่งชุดเกราะ Iron Man ที่ใช้ถ่ายทำนั้นมีน้ำหนักกว่า สี่สิบ กิโลกรัม สาเหตุนี่แหละที่ทำให้โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์แทบไม่เคยใส่ชุด Iron Man เต็มยศเลย เพราะมันทั้งหนักทั้งใช้ชีวิตลำบาก ที่คนดูเห็นเห็นกันส่วนใหญ่นั้นสร้างจาก ซี จี หรือไม่ก็สวมโดยสตันท์แมนที่ชื่อเคล ส่วนโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์จะสวมจริงแค่บางชิ้นและบางซีนเท่านั้น ตอนแรกชุด Iron Man เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิก แต่ถูกแนะนำให้เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยสาเหตุว่า สีเดิมดูน่ากลัวเกินไปนิด เดี๋ยวคนไม่กล้ารับความช่วยเหลือ และเราก็มาดูกันที่ทรัพย์สินของโทนี่ สตาร์กกันบ้างครับ รู้ไหมครับว่าชุด Iron Man นี้มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และยังมีทรัพย์สินอื่นๆ เช่น คอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์รบอีก หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ รวมกับรถทั้งหมด สามจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งจุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ แต่ถึงจะรวยขนาดนี้ โทนี่ สตาร์กก็ยังถูก Forbes จัดให้อยู่ในอันดับ ห้า ของเหล่าตัวละครที่รวยที่สุด โดยอันดับที่หนึ่งตกเป็นของเจ้ามังกรสม็อกแห่ง Middle Earth นั่นเอง ในกองถ่ายโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ขึ้นชื่อเรื่องแอบเอาขนมเข้าฉากเก่งมาก และไม่มีใครจับได้อีกต่างหาก ดังนั้นถ้าดูหนังแล้วเห็นฉากไหนที่อยู่ดีๆ โทนี่ สตาร์กหยิบขนมมาชวนคนนั้นคนนี้กิน รู้ไว้เลยครับว่าไม่มีในสคริปต์ แต่มันเป็นเสบียงของ อาร์ ดี เจ จริงๆ แถมผู้กำกับก็ไม่สั่ง cut ซะด้วย เพราะเขาคิดว่ามันดูเป็นโทนี่ สตาร์กดี แล้วก็ทำให้อารมณ์ของหนังผ่อนคลาย นอกจากชอบหยิบขนมมาเซอร์ไพรส์เพื่อนร่วมฉากแล้ว โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ยังชอบพูดนอกบทด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ป่วนเพื่อนร่วมซีนมาก เพราะต้องตั้งสติรับมุกให้ทัน เพื่อให้ซีนนั้นผ่านไปได้ด้วยดี ถุงมือของโทนี่ สตาร์กใน Civil War นั้น เป็นไอเดียของโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เองจริงๆ เป็นสิ่งที่เขาเคยเปรยกับผู้กำกับไว้นานมากแล้ว ว่าโทนี่ สตาร์กน่าจะมีนาฬิกาที่เปลี่ยนเป็นถุงมือได้ ซึ่งตอนแรกผู้กำกับฟังแล้วก็หัวเราะใส่ แต่ก็แอบเก็บไปนอนคิด จนได้นำไอเดียนี้มาใช้จริงในภาคนี้ และสุดท้าย Iron Man สาม ทำรายได้ถล่มทลายขึ้นอันดับหนึ่งของ Box Office เกือบทั่วโลก ยกเว้นที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะช่วงนั้นเข้าโรงชนกับโคนันพอดี